ครับพี่น้องบ่าวปังได้ยินเสียงได้ยินเสียงอ่ะปืนแก๊สมันออกนะครับแลตัวอะไรมาเร็วรู้นะ เหยื่อบนอ่าต้นหมักมี่เนี่ยนะฮะเนี่ยอ่าดูดิ ต้นปะ เนี่ยฮะตัวจ้อน โอ้สุดยอดเลยนะ แล้วก็จะไปทำอะไรกินนะฮะบ่าวปังบอกว่าอยากกินอันย่างกินไปไปย่างกินใช่ไหม อ่าไหน เออนั่นแหละ อยากก็ไม่ไปทำดูด้วยไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปเอาโคนออกก่อนนะครับเนี่ยปืนก็เป็นแบบนี้อ่าชัยแสงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อ เอออ่ะกว่า ส่วนผักของมน <laughs> แล้วก็จะมีหลังว่านอีกนะครับให้เป็นผักกาดขาวเท่านั้นผักบุ้งผักคะน้าแล้วก็สลัดผักครับนี่ก็ไม่บอกปังเขาจะถ้วยนะครับมันจะเต้าเลี้ยงก็ไหลหึงทำไมเนาะ เขาบอกว่าต้องเอาใส่เต้านะฮะ จริงๆหนูนาเขาก็ทำแบบนี้เนาะ อืม อย่าละมากกันด้วยครับเป็นของอาหาร อ่าเป็นอาหารพื้นที่แต่ละส่วนเผ่าจะไม่เหมือนกันนะครับน้องเขากินกันแบบนี้ เดี๋ยวมนก็ว่าอร่อยมนเพิ่งได้กินช่องข้างมันเบาสวยเอามาแล้วก็เบาปังเบาปังได้สามตัวแล้วฮะปีนี้ ถ้ามือไม่แม่นเนี่ยมันก็จะยิงไม่ถูกเลยเนาะ เนี่ยครับพี่น้องไหนดูรู้ไหนเอาอะไรบ้างเออตอนนี้บ่าวปังก็จะ จัดการย่างนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องในมันนะครับ ใส่ขมิ้นด้วยอ้อยอ้อยอ้อยก็แล้ว อืมเพราะเราก็ใส่เกลือไหมเกลือชูรสเลยก็ นี่นะ อืมโอ้โหน้ำหนาล่างอ่ะ
ฉันเนี่ย
อืมเอาซีอิ๊วขาวใส่ไปนิดนึงนะครับ
อ้าวน้องเหี่ยวไปจ้ะ
บ่เยอะเตี้ยงแห้งหรอกมันไปอย่างเดียวเลยมั้ง หนังจะค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะครับพอกินแล้วแต่ถ้ามันสุกก็มันจะกรึบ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 อะ เสร็จเรียบร้อยอันว่างอยู่ แล้วก็เอาไปย่างไฟอ่อนๆนะครับ จิ้มมือเจ้าพี่น้องนี่เนี่ยมาปังมาว่าแซ่บอยู่แต่อันย่างเนี่ยมันยังไม่เคยกินนะไอ้ที่มัน อืมอร่อยอ่ะ
อร่อย
อืม อืมนะครับ โอ้เอามีดมากกว่านะมีดมาได้ไหมนะนี่ญี่ปุ่นนี่ หนังเหนียวเป็ดใจ
นะ
อันนี้เป็นจอนหานะไม่ใช่อันนี้มุดมีดเออนี่ก็แล้ว อืมเอาหยิบไปทั้งหนึ่ง อ่า
ไปช่วยกันลองนั้น
เออ
ไปกินตองนะ
เออเออเฮ้อ
จิบกินลองนั่นก็ได้
เฮ้อเถื่อ
โอเค
อืม มันไม่น้ำมือมา น้องตวง ให้เมียว อืม อืม น้องเหนียว อืม <coughs> อร่อยนะครับ ก็เหมือนเนื้อหนูอ่ะ อืมน่าอร่อยฮะ อร่อย มาร้อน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  อร่อย อืมอร่อยอ่ะ มันหอมมาก
อืม
ข้างๆอะไรเลย นกป่านะฮะเดี๋ยวป้ามน เราไม่เคยกินนกป่าแบบว่าย่างมันตัวตัวใหญ่ๆอร่อยเลยเขากินกับข้าวเหนียวฮะ
คักกัดเนี่ย
อืม หน้าหนาวลงเลยมันฮะ
อืม
ทำงานอร่อยนะ
ครั้ง อืม
อร่อยได้เอที่บาลู เฮ้ย อร่อยมั้ย
อ๋อ nhóm lộn luôn à.
อืมอืม
Chấp lộn này à.
อืม
Em văn em văn ấy em.
อร่อย บอกเลยอร่อยนะฮะ ถัดปะ มันก็ถอดตัวออกมา
ขอโทษนะ
เดี๋ยวน้องเหนียว
อืม
อืม
กินน้องก็ทางนี้
อืม ซาเสียงเหรอ
อืมให้มันปันผักไง
บอกมา อืม ยังเอาแค่น้องยาง อ่ะ เห็นมันหวานมันเคี้ยวยังหวาน อืมตั้งแต่ก็ ถอยกินได้อืม
อืมอืม
โอเคครับพี่น้องโมชิวก็ได้ดังแรงกับบาปังก็จะลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับอืมน้องสาวที่เก่งมากเลยฮะขอบคุณจริงๆนะฮะอันนี้คือเป็นอาหารการกินของพื้นบ้านบ้านมนนะคะกินกันทุกคนเลยแต่ว่ามนกลับมาจากประเทศไทยแล้วมนก็เพิ่งได้มากินปีนี้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับอย่าละมานะครับ
ขอบคุณครับ